เอาอย่าง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
<laughs> ถ้าบอกแล้วทุกคนจะ ฮะหรือเปล่าอยู่ชลบุรีอีกแล้วครับ
ครับ
<laughs>
เหมือนมีบ้านอยู่ชล
วันนี้เผอิญว่าเรามี คุณ ลูกเพจคนหนึ่งครับ อยากรู้ว่าร้าน สันคอหมูย่างไม้ละ6 บาท ขายที่ไหนยังไง วันนี้เราเลยมาลงพื้นที่พาไปดูกันแบบ เต็มๆนะครับไป
Let's get started.
ตรงนี้ก็ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับงั้นเอา
หมายดี
10 20ไม้แล้วกันครับ ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวัน
แล้วก็ขายเฉพาะตอนเช้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ขายแต่ตี 4ถึง 10 โมง
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกถนนท่าเรือผลเจริญ
ท่าเรือพล
คราวที่แล้วมากินครับ แล้วก็ไปบอกเพื่อน เพื่อนก็เลยแบบโอ้ อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเลยครับ ไม่เคยเจอครับ ในกรุงเทพก็ไม่มีใครเอาสันคอหมูมาปิ้งครับ
มันแพง
ลุงได้กำไรไหมครับเนี่ย
กำไรน้อยเดียวจะมีกะทิมะพร้าวรากผักชี
เออใช่
กระเทียมพริกไทย
ใช่ใช่
น้ำตาลน้ำอ้อยอีก
อ๋อ
กวนจนเหนียว แต่นมสดแต่กำไรดีถ้าไก่
คุณลุงมีชื่อไหมครับ
นะ
ชื่อพี่แสวงนะ
กูจะใส่อย่างนี้ตลอด
ครับ
ขายอยู่ตรงนี้ประจำนะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
64แล้ว
มาชิมกันได้ครับ กรุงเทพหาไม่มี รับประกัน
ครับผม
ขอบคุณนะครับพี่แสวงขอบคุณครับ ทีนี้ก็ สันคอหมูปิ้งพี่แสวงก็อยู่ในมือเราแล้วนะครับ ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทนะครับ แล้วก็ สันคอหมูปิ้ง ไม้ละ6 บาท เอาจริงๆอ่ะมันไม่แพงเลยนะ ถ้าทุกคนมีโอกาสก็แวะมาชิมได้นะครับ ก่อนจะตรงไป เที่ยวบางแสนศรีราชา บางพระ หรือพัทยา ถ้ามาเช้าๆแบบผมมาออกจากกรุงเทพสัก ประมาณ6 โมง ถึงนี่ก็ประมาณ7 โมงนิดๆเองก็แวะซื้อชิมกันได้ โอเค มาชิมกันดีกว่า นี่
ยังไงครับ
อย่างที่พี่แสวงเขาบอกครับเมื่อกี้ว่าเขาอะหมักทุกอย่างเลยสามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเครื่องถึงนะครับหอม ฉุยเลยแล้วด้วยความที่มันเป็นสันคออ่ะ มันจะเด้งๆนุ่มๆอันนี้ดีมากครับ ก็เลยถามเขาว่าเนี่ยกำไรเยอะไหมเขาบอกเอากำไรนิดเดียวแต่อันนี้มันทำแล้วอร่อย อร่อยจริงครับแล้วผมว่าในกรุงเทพอ่ะมันหากินยากอยู่นะครับมันไม่ค่อยมี อร่อยจริงครับลองมาชิมกัน
อ๋อหมูปิ้ง จริงๆอร่อย อร่อยมาก
นี่คือ คันแทน
ๆคันแทน คันแทนครับ